Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมแอ้มศรัณย์ภัค เพ็ญชาตินะคะ ตอนนี้กำลังเรียนปริญญาโทอยู่ที่ Regent University London นะคะ เรียนด้าน Luxury Brand Management ค่ะ ก็สำหรับไลฟ์สไตล์ของอ้อมแอ้มนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ยังเป็นนักเรียนอยู่อะค่ะ แล้วก็เพิ่งเรียนจบจากคณะอักษรอินเตอร์จุฬามาเมื่อรับปริญญาเมื่อปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือเรียนหนังสืออย่างเดียว แล้วก็จะโฟกัสแต่เรื่องเรียนค่ะ แล้วพอช่วงวันหยุดก็จะถ้าหยุดยาวหน่อยก็จะกลับมาที่กรุงเทพ หรือไม่คุณพ่อคุณแม่ก็จะไปหา กลับมาก็จะมาเจอเพื่อนหาร้านอาหารทานช้อปปิ้งอะไรเหมือนวัยรุ่นทั่วๆไปค่ะ สำหรับสไตล์การแต่งตัวของแอมนะคะ แอมไม่มีสไตล์ที่เป็นชัดเจนว่าแล้วก็ไม่ใช่fashionista จ๋า เพราะฉะนั้นจะแต่งตัวตามกาลเทศะค่ะ แล้วก็จะไม่โป๊นะคะ อย่างเช่นถ้าเราไปงานก็จะแต่งตัวตามธีมค่ะ หรือถ้าไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวไหนที่แบบต้องลุยๆ ก็สามารถใส่ผ้าใบได้เลยค่ะสำหรับ accessory นะคะแอมก็จะไม่เน้นอะไรมากคือก็มีแค่ต่างหูกับนาฬิกา ซึ่งของชิ้นแรกวันนี้ที่นำมานะคะ ก็คือนาฬิกาเรือนนี้ค่ะ เป็นนาฬิกาที่ได้ตอนเรียนจบนะคะ เป็นของขวัญจากคุณปู่ค่ะ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่เป็นแบรนด์นาฬิกาเรือนแรก เพราะฉะนั้นแอมจะใส่ติดตัวค่อนข้างตลอดเกือบทุกวันเลยอะค่ะ ชอบมากค่ะ ส่วนของชิ้นที่2นะคะก็คือกล้องถ่ายรูปอันนี้ค่ะ คือแอมชอบท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ชอบ ทานอาหาร แล้วก็จะชอบถ่ายรูปอาหาร ก็เลยใช้กล้องเป็นแบบโปรไปเลย แต่ว่าก็คือเป็น compact ที่มีฟังก์ชันคล้ายๆกับกล้องใหญ่นะคะ ก็เลยชอบมาก แล้วก็ตอนนี้ทำบล็อกอยู่ค่ะ บล็อกท่องเที่ยวกับบล็อกแนะนำร้านอาหารชื่อ Cucumber ไป follow กันด้วยนะคะ แอมชอบอ่านหนังสือค่ะ ชอบมาตั้งแต่สมัยเรียนที่จิตรลดาแล้วค่ะ แล้วก็วิชาโปรดก็คือวิชาประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นหนังสือที่จะอ่านก็คือประวัติศาสตร์ อย่างเช่นหนังสือเกิดวังปารุษเล่มนี้นะคะ อ่านตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมค่ะ ชอบอ่านมากๆ แล้วก็ถ้าอย่างนี้นิยายที่อ่านนะคะ ก็จะเป็นสี่แผ่นดิน แล้วก็ปริศนาค่ะ จะชอบอ่านหนังสือโบราณค่ะ
Audio Jungle.
MacBook Air เครื่องนี้นะคะสำคัญกับแอมมากค่ะ เพราะว่า ตอนนี้เป็นนักเรียนใช่ไหมคะ ก็ต้องทำงานก็ต้องทำในเครื่องนี้ จะดูละครดู YouTube Facebook เช็คเมลก็เครื่องนี้เครื่องเดียวเลยค่ะ คือถ้าหายไปคือชีวิตจบไปเลย แล้วก็เคสอันนี้ค่ะ ชอบมากๆ ชอบอะไรที่เป็นฟรุ้งฟริ้งแล้วก็มีชื่อด้วยค่ะ เห็นไหมคะ
Audio Jungle.
คัพเค้กค่ะ เป็นของสะสมนะคะ ที่แอมชอบมากๆค่ะ ชอบทั้งสิ้นที่เป็นเพราะว่าเป็นสีพาสเทลด้วย แล้วก็จริงๆคือเริ่มจากชอบทานคัพเค้กก็เลยชอบซื้อของทุกอย่างที่เป็นคัพเค้กเก็บไว้ที่บ้าน จริงๆก็ไม่ได้ใช้หรอกค่ะ แต่ว่าก็ขอซื้อไว้ก่อน อย่างเช่น อันนี้นะคะ เป็นแบบชุด high tea ก็คือมีหลายชุดมากที่บ้าน ก็ลายน่ารักดีค่ะ คุณแม่ซื้อมาจากลอนดอนค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นที่ใส่ของเป็นคัพเค้กเหมือนกันค่ะ จำไม่ได้ว่าซื้อจากที่ไหน ส่วนอันนี้เป็นแบบ ที่วัดเวลาตวงทำขนมอะค่ะ ส่วนนี่ค่ะ recipe ค่ะ ชื่อชอบซื้อเพราะว่า มันสอนทำคัพเค้กซึ่งจริงๆก็ยังไม่ได้ทำแต่ว่า เล่มมันน่ารักดีค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะคือ Living My Style ของแอมค่ะ
Audio Jungle.